หนอนเจาะผลมะเขือเทศ จัดเป็นศัตรูตัวฉกาจสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือเทศ และพืชเศรษฐกิจอีกหลายชนิด ทั้งพืชผัก ไม้ผล ไม้ดอก และพืชไร่ โดยมีตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อกลางคืน จะเข้ามาวางไข่เป็นฟองเดี่ยว ตามส่วนต่างๆของพืช ไข่ที่วางใหม่มีสีขาวนวล เป็นมัน ลักษณะคล้ายฝาชี เมื่อไข่ฟักเป็นหนอนจะกัดกินส่วนต่างๆของพืช โดยเฉพาะผลมะเขือเทศหนอนเจาะผลมะเขือเทศจะกัดกินเจาะเข้าไปในผล ทำลายเนื้อภายใน ทั้งผลอ่อนและผลแก่ ทำให้ผลผลิตเสียหายและคุณภาพลดลง สามารถเข้าทำลายพืชได้หลายชนิด เช่น ถั่วลันเตา ถั่วฝักยาว พริก หน่อไม้ฝรั่ง กระเจี๊ยบเขียว ส้มเขียวหวาน มะม่วงหิมพานต์ สตรอเบอรี่ กุหลาบ เบญจมาศ คาร์เนชั่น เยอบีล่า ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ข้าวโพด ยาสูบ และฝ้ายเป็นต้น วิธีการป้องกันกำจัดหนอนเจาะผลมะเขือเทศ ควรใช้วิธีผสมผสาน หนึ่ง ใช้วิธีทางเขตกรรม เช่น การไถพรวนดินตากแดด และทำลายซากพืชอาหาร หรือการปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อตัดวงจรการขยายพันธุ์ของหนอนเจาะผลมะเขือเทศ สอง วิธีกล ใช้มือเก็บหนอนขนาดใหญ่ไปทำลาย เนื่องจากมีความทนทานต่อสารเคมีสูง เพราะอัตราข้างฉลากยาทุกชนิด เป็นอัตราที่ใช้กำจัดหนอนขนาดเล็ก วัย หนึ่งถึงสาม วันเท่านั้น สาม ฉีดพ่นด้วยสารชีวพันธุ์ เช่น เชื้อแบคทีเรีย บาซิลลัสทูริงเยนซิส หรือเชื้อ บี ที สายพันธุ์ที่เจาะจงกำจัดหนอนผีเสื้อ สี่ หากพบการระบาดในระดับเศรษฐกิจ ควรฉีดพ่นด้วยสารเคมีที่มีประสิทธิภาพ โดยควรใช้เลือกสารชนิดใหม่ที่ไม่เคยใช้ในสวน เช่น กลุ่ม หก อีมาเมกติน กลุ่ม ยี่สิบแปด คอแลนทานิลิโพ ฟูเบนไดเอไม ไซแอนทานิลิโพ กลุ่ม ยี่สิบเอ็ด โคลเฟนไพแลต กลุ่ม ยี่สิบสอง อินด็อกซาคาบ กลุ่ม สิบห้า โนวาลูลอน ลูเฟนูลอน ด้วยความปรารถนาดีจาก spkg